ระยอง Today Hotline News มาฟังความคิดของคนรุ่นใหม่ ทำธุรกิจแบบไหนถึงจะไม่เจ๊ง
สวัสดีค่ะ วันนี้ใหม่ได้มีโอกาสมา ต้องบอกว่ามาเล่าสู่กันฟังนะคะกับ เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ ก็จะบอกว่า วิกฤตในหลายๆเรื่องหลายๆอย่างที่ก่อนหน้านี้ที่เจอมาเนี่ยมันไม่ใช่มาเจอแค่โควิดก่อนหน้านี้สิ่งที่ใหม่เจอมาก็คือเป็นวิกฤตเรื่องปัญหา ไอ ยู ยู ไอ ยู ยู ก็คือเป็น จะเราจะเรียกว่า ความเข้าใจของใหม่เองเนี่ยใหม่ก็จะบอกว่ามันเป็นสนธิสัญญาหนึ่งที่ระหว่างประเทศกับประเทศเขาทำการเรื่องการค้าขายถ้าเรา จด เซ็นสัญญาแล้วเนี่ยเราจะต้องทำตามกฎข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าของเขาอันใดๆก็แล้วแต่ แต่ว่ามันกลายมาเป็นว่าบังคับไม่ให้ เรือในประเทศเนี่ยออกทำการได้ปกติต้องมาจัดระบบระเบียบกันใหม่มันก็เลยทำให้ใหม่ ไม่ได้ทำงานที่เราเคยทำก็คือตักปลากระตักเราก็เลยมานำเข้าตัวปลาดอลลี่กับแซลมอนตัวนี้นะคะจริงๆแล้ว สำหรับใหม่เองเนี่ยแนวคิดของตัวเอง วิกฤตต่างๆเนี่ยมันก็สอนให้เราเข้มแข็งเนาะแต่ว่า ถามว่าทุกคนจะจะผ่านมันไปได้หรือเปล่าเนี่ยมันก็ยากเนาะ แล้วแล้วก็ใหม่จะบอกว่าในในวิกฤตในทุกๆเรื่องเนี่ยในการทำธุรกิจใหม่อยากให้ทุกคนมองต่าง มองต่างในที่นี้ เหมือนกับใหม่เองที่มองต่างว่าอ่ะในเมื่อปกตักเนี่ยเราทำไม่ได้แล้วหรือไม่ก็ ถ้าตอนนี้มันยังมันยังทำต่อในอาชีพนั้นไม่ได้จริงๆทำตัวอื่นไหมลองดูตัวอื่นไหมลองเปิดใจดูซิ มันอาจจะยาก สำหรับสำหรับบางคนหรือว่าตัวใหม่เองมันก็ยากนะแต่ว่า พอได้พอได้ลองพอได้ลองให้โอกาสตัวเองอะพอได้ลองเปิดใจแล้วหนึ่งสิ่งที่ใหม่คิดที่ใหม่ไปเจอที่ใหม่ไป ไปลุยมาเนี่ยมันก็ทำให้เราคิดว่า มันไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าความคิดเรา เราคิดไปเองทั้งนั้นเลยแต่ในความเป็นจริงที่เราไปเจอมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้เนาะแล้วก็ เอ่อ สิ่งที่ทำให้ใหม่มาได้นำเข้าหนังปลาดอลลี่อีกอาชีพหนึ่งแล้วใหม่ก็คิดว่ามันมันจะเป็นอาชีพที่มันทำให้ครอบครัวเราอยู่ต่อไปได้เลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงพ่อแม่เลี้ยงลูกได้เนี่ย ก็ ก็จะทำมันให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ ใหม่อยากจะฝากบอกน้องๆเพื่อนๆที่จะ ที่กำลังที่จะก้าวมาทำธุรกิจเพราะว่า บางคนเนาะอาจจะต้องออกจากงานบางคนอาจจะถูกลดเงินเดือนแล้วก็ไม่อยากที่จะทำงานต่ออยากให้คิด เยอะๆนิดนึงว่า ออกมาทำอาชีพอะไรตอนนี้สักอาชีพหนึ่งเนี่ยมันเสี่ยงมาก นะคะแล้วก็ในอาชีพที่เราตั้งใจที่จะอยากออกมาทำเนี่ยอย่ามองว่า เฮ้ยเขาเปิดร้านกาแฟแล้วเขาอยู่ได้ เขาเปิดร้านอาหารแล้วเขาขายดีเขาเปิดร้านส้มตำแล้วยังไงก็ขายได้ ไม่อยากให้มองในมุมต่างว่าอะไรที่เขาไม่มีขาย มากกว่าแล้วเราทำ อะไรที่ไอเดียแบบนี้ที่ร้านอื่นๆเขาเขายังไม่มี ไม่อยากให้ลองทำน้องๆรุ่นใหม่ที่อาจจะได้ไปเจอประสบการณ์หรือว่าอาจจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศมาเอาไอเดียเขามาค่ะเอามาทำบ้านเรา นะคะไม่ไม่ ไม่อยากให้ทุกๆคนน่ะมองว่า ทำเหมือนร้านนั้นสิทำเหมือนร้านนี้สิแต่อยากให้คิดว่าร้านนี้แหละ แบบนี้แหละที่ฉันจะทำเนี่ยแล้วก็ มันจะต้อง work เว้ยมันมันเป็นไอเดียเราเว้ยมันจะต้องไม่เหมือนคนอื่น แต่ในไม่เหมือนคนอื่นนั้นเนี่ยมันก็จะต้องดูด้วยสภาพเศรษฐกิจดูด้วยตลาดว่าอะอย่างสมมติเราจะขายของที่ระยอง คนจังหวัดระยองกินรสชาตินี้หรือเปล่า แล้วสินค้าแบบเนี้ยถ้ามาอาจจะขายดีในชลบุรีแต่เข้าระยองปุ๊บคนระยองไม่นิยมกิน อย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วก็ใหม่มีเรื่องเล่าเรื่องนึงที่ใหม่อ่านมาแล้วใหม่คิดว่า มันดีมากแล้วมันเหมาะมากเลยกับยุคยุคนี้กับคนบ้านเราด้วยนะคะปั๊มน้ำมันร้าง ใหม่จะเล่าให้เพื่อนๆน้องๆฟังนะคะว่า มันมีอ่านเจอในเพจหนึ่งซึ่งดีมากแล้วก็เก็บเอาไว้อ่านเลยว่า มีปั๊มน้ำมันร้างปั๊มหนึ่งเนี่ยมีญี่ปุ่นคนหนึ่งเขาเดินมาเจอปั๊มน้ำมันร้างเนี่ยแต่ว่ามันอยู่ในย่านชุมชน ที่ดีมากเขาก็มีไอเดียว่าเขาจะเปิดร้านอาหาร ทีนี้พอเขาเปิดร้านอาหารแล้วเนี่ยคนก็มากินเยอะเลยเยอะมากขายดีมาก ในขณะที่อีกมุมนึง ปั๊มน้ำมันร้างอีกปั๊มหนึ่งคนไทยมาเปิดร้านกาแฟ ร้านกาแฟร้านนี้ก็ขายดีมาก มันก็ทำให้คนไทยคนที่สองเนี่ยมองเห็นแล้วก็คิดไอเดียว่าเฮ้ย เขาขายร้านกาแฟเนี่ย ร้านเรามาเปิดมันก็ต้องขายดีสิวะ ก็มาคนที่สองก็มาเปิดร้านกาแฟในขณะที่ญี่ปุ่นคนที่สองเนี่ยมามองเห็นร้านขายอาหารร้านเนี้ยขายดีมากเขาก็มีไอเดียที่เขาอยากจะมาเปิดร้าน แต่จะต้องไม่เหมือนร้านแรกที่เปิด เขาก็มาเปิดร้านขายซูชิ ซึ่งเขาก็ขายดีมาก ด้วยความหลากหลายของสินค้าแต่กลับไปในปั๊มที่คนไทยไปเปิดคนที่สามมาก็เห็นร้านกาแฟร้านที่หนึ่งเปิดได้ขายดีร้านที่สองมาเปิดก็ยังอยู่ได้ขายได้ คนที่สามก็มาเปิดร้านกาแฟเหมือนกัน เป็นยังไงคะพอร้านกาแฟมันมีสามร้านแล้วเนี่ยลูกค้าก็มีทางเลือกเยอะขึ้น สองพอร้านหนึ่งสองสามขายไม่ดีปุ๊บก็มีการลดแลกแจกแถม สุดท้ายทั้งสามร้านก็อยู่ไม่ได้ ก็ต้องเป็นปั๊มน้ำมันร้างอีกครั้งหนึ่ง ผิดกับปั๊มน้ำมันร้างร้างของทางญี่ปุ่น ร้านแรกมีร้านข้าว ร้านที่สองเป็นร้านซูชิ ร้านที่สามเขามาเปิดร้านนวดร้านสปา ปั๊มน้ำมันร้างนั้นไม่ร้างแล้วค่ะ มันก็จะมีร้านที่เข้ามาเยอะขึ้น แต่หลากหลายขึ้นโดยที่สินค้าของเขาเนี่ย ผู้บริโภคเนี่ยเลือกได้หลายๆหลากหลายหลายอย่างแล้วก็หลากหลาย มันก็เลยเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยว คนที่มาเพราะมาที่ปั๊มนี้ปั๊มเดียวเขาก็สามารถที่จะได้หลากหลายแล้วครบครันแล้ว ไม่เหมือนปั๊มน้ำมันร้างของคนไทยเนาะทั้งสามร้านก็เป็นร้านกาแฟหมด ฝากไว้ให้คิดนะคะ
ระยอง Today Hotline News.